เก้าปี
เก้าปีต้องโอ้ต้อง
ไม่เอาปีหน้าเลย
ที่น่าจริงนะโอ
<laughs>
้
แยกเลยเดี๋ยวผมได้ไป
อ่าครับ
ผมกลับเลย กลับบ้าน ผมรอมีอยู่ ผมจะไปอยู่ที่นั่น ชวนชะชวนชาวกัมพูชาไปอยู่นั่นให้หมดเลย ผมมีบ้านให้อยู่ฟรี
อ่า
จะได้ไม่ต้องจ่ายสวัสดิการ
ครับ ครับ
ให้ไปอยู่ฟรีเลยทำไร่ทำนาทำสวน
อ่าก็ดี
ผมให้อยู่บ้านฟรีเลย มีบ้านอยู่ ไม่ต้องทำอะไรเลย
อ่าครับ
ทำ ปลูกข้าวปลูกผักเลี้ยงปลาต้มไก่กินไก่เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูได้เลย
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเลย สวัสดิการก็ไม่ต้องขอ
ครับ ถ้าเอาเงินมากมากกว่านั้นก็จะขายของก็ได้
<laughs> ใช่ อยู่บ้านนอกขายได้อยู่แล้ว มาอยู่อย่างเงี้ยมันลำบากกรุงเทพถ้าไม่มีตังค์
ใช่
ถ้าไม่มีตังค์ แค่มีตังค์ห้าหกพันเนี่ยโอ้ลำบากไม่ได้อยู่ไม่ได้ อยู่บ้านนอกยังปลูกผักกินได้ใช่ไหมหาปลาได
ใช่ เหมือน้กับบรรพบุรุษของเราเคยอยู่ที่นั่น
ใช่ หาปลากินได้เลี้ยงไก่ได้ทำโน่นทำนี่ได้
ใช่คุณพ่อของ